สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจะมากิน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า กว่าสิได้ถ่ายคลิป ว้ายไอ หาคุณหมอไหมคะ กินกับข้าวหอนๆจ้ะ อะ งะ นี่จ้ะ
วันนี้ได้ไปเที่ยว
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อืม
ผ่านด้วย ผ่านไปเลยไกลมากเลย
ผ่านที่ทำงานแม่ด้วย
ใช่
อุ้ยหอนแรง <laughs>
ไปถึงสิบเอ็ดโมง นะมั้ง
เห็นอะไรมั่ง
เห็นปลา
ปลาแล้วก็อะไร
เห็นส เห็นสนามเด็กเล่นหลายที่ ข้างในที่ไปป่ากับ ข้างในที่เล่นสนามเด็กเล่นอยู่ในป่าใช่ไหมคนเยอะมากเพราะเขาเปิดแอร์แล้วเขาก็สนามเด็กเล่นไปไว้ตรงนั้นเลย
หรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเขาเปิดแอร์ด้วยหรอ
ค่ะ
ดูโดดจ้ะ กินพริกเผ็ดๆ อื้อหือ
แอปเปิ้ลนั่นน่ะ
พริกไม่ยายไม่เผ็ดเลย
ที่เหรอ
ค่ะ
นี่นะ
อืม
นี่ จริงๆนะ
<coughs> กล้ากินไหม
ยังไม่กินหรอกกลัวเผ็ด
อืม ไม่เผ็ดพริกไม่ยายหวาน
โอ้
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อืม พูดแล้ว แป๊บเดียว
เรารีบๆค่ะ
อ่ะน้ำฮะ
เพราะอีกบอล
หิว น่ะ ต้องไปหา
หมอไม่
<coughs>
อย่าพูดคำว่าหมอ
อืม
วันนี้สนุกมากเลย อุ้ย
เพื่อนไปเยอะไหมคะ
ก็ค่ะ
มีคน
ใครจะไปรู้เราไม่นับ
<laughs> เอาเพื่อนโรงเรียนเพื่อนนั่ง ในห้องเรียนน้องมีกี่คน
ไปกี่คน
ใช่
ต้องบอกว่าใครจะไปรู้
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนในห้องน้องมีกี่คน
สามสิบคน
ไม่มีคนไม่ไปกี่คน
สี่คน
น่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะ
สามคน
ใช่เหรอ
ก็ ใช่ไหมเหลือห้าคนอ้าสามคน
อืม
กี่คนก็ไม่รู้ มันต้องรู้ก่อนแต่มันยาวมากเลย
ห้องนึงกินขี่ ขี่คันหนึ่งคนเดียวเลยเหรอ ขี่หนึ่งคันเลยเหรอหนึ่งห้องอ่ะ
ไม่
มืดแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ
ค่ะกลับบ้านเยอะ
<laughs>